เอาล่มไว้นี่ก็ได้นะคะเนาะ ค่อยมานั่งใหม่นะคะ ไว้เป็นที่นั่งเล่นนะ เอาไว้นี่แหละนะคะ ว่าจะเก็บผักไม่เก็บแล้วนะคะมันมืดนะคะเนาะ เริ่มเป็นกันแล้วโอ้เสียงกบเสียงเขียดร้องนะจ๊ะ เสียงกบเสียงเขียดร้อง จิกจักจิกจัก เอ้าหุ้ยกบกบกระโดดนะคะ กินข้าวอิ่มละขี้เกียจละ ทีแรกไม่ได้กินข้าวก็เออจะไปนั่นจะทำนั่นจะทำนี่ กินข้าวอิ่มแล้วไม่ทำอะไรแล้ว อิ่มข้าวแล้ว อร่อยอร่อยนะคะกินนะ ยำฮกนะคะ ยำฮกยำฮกยำฮก กินยำฮก ลำไย ลำไยตรงไหนหูฮัก หน่วยเยอะนะลูกบอกว่าลำไยฮัก อ้าว ลดลงมานี่มาได้นี่ติดกับลมเนาะ ลำไยฮักที่ไหนสงสัยตรงนี้แน่ๆเลย ลูกบอกลำไยฮัก น่าจะเป็นตรงนี้แน่ๆต้องดูก่อน เอา ดูก่อนเออนี่จะแต่ละ โอ้นักลำเหลือฮัก กิ่งลำไยฮัก นะลูกเยอะ ลำไยลูกเยอะ ลำไยฮัก สบายใจแล้วทำงานเสร็จแล้ว
แม่ที่เอาต่อนะ
เออนั่นน่ะลูกมันยุ่งขนาดลูกมันออกเต็มหลังเลยเจ้าเดือดหน้า หน้าไปทำความสะอาดข้างเนี่ย
เข้าเข้า บอกข้างหน้าปิดประตูปิดอย่างบอกไว้ตัวเนาะ
เออเดี๋ยวแม่โทรไป ของกูเตี้ยแม่มันจะหันแม่มันนักคอแต่เจ้านักขนาดลูกล่าจ๋า น่าเดี๋ยวแม่โทรไป อ้าวลูก <laughs> บีกำลังกินข้าวกับลูกแม่
แล้ว
นั่นนึ่งหยานึ่งข้าวนะคะ
เดี๋ยวเข้าใน
ไม่กะพี่ฝ้ายลืมเปิ้นพี่หญิงลืมพ่อกะพี่หญิงอยู่นี่ เก่งนอล้ำพี่กินนะ เดี๋ยวโทรไปบอกกันนี่ก่อน ให้ทีมเอาต่อเลยโทรบอกหน้าก่อน
จะมาเอานี่กันหรอ
เออไอ้บอยบอกแม่กี้แม่มันเต็มนั่นเจ้าเดือดหน้าลูกแม่
อ๋อ
แม่มันจะหันสักตัวตัวใหญ่เต็มนั่นอ่ะ
ออกมาแล้ว
เดี๋ยวโทรไปก่อน